สวัสดีครับ วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย อ่าวันนี้นะครับเราอยู่กันที่บ้านตะเคียนเงินนะครับ ตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ อยู่ที่บ้านของเสี่ยสมัยนะครับ แสนชัยนะ อ่าก็มีการส่งมอบควายนะครับ แต่ว่ารองเดี่ยวมาไม่ทันนะ มีนัดส่งมอบกันนู้นตั้งแต่เช้าเลยนะครับท่านผู้ชมตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ เนื่องจากรองเดี่ยวไปตลาดนัดควายอยู่นะครับ ก็เลยมาสายนะครับ ก็ เสี่ยสมัยก็ไม่อยู่บ้านนะนะ ก็ตอนนี้ก็รองเดี่ยวก็มีโอกาสนะครับ มาดูไอ้ น้อง มีชัยนะน้องโชคมีชัยเนาะโชคมีชัย นะครับ เป็น ลูกชายของอพ่อโชคมงคลนะครับ อยู่ที่ ลื่นเริงฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ซึ่งมีเสี่ยมอสนะเสี่ยมอสนี่ก็คือยังยังเด็กๆวัยรุ่นอยู่เลยนะอ่าแล้วก็มีคุณพ่อนะพ่อลินนะครับ ก็มาส่งมอบกันนะครับ ท่านจะเห็นว่าที่มีรูปออยู่ด้านหน้านะครับ ตอนไตเติ้ลนะครับ อ่าก็จะเห็นการส่งมอบนะครับ ส่งมอบกันในราคาหนึ่งล้านบาทท่านผู้ชม หนึ่งล้านบาทนะครับ เงินสดๆนะครับ ไม่มีการเมคนะครับ ไม่มีการสร้างกระแสอะไรนะครับ ของจริงนะครับ ตัวนี้ชื่อว่าโชคมีชัย อายุเก้าเดือนนะท่านผู้ชม อายุเก้าเดือน ก็ความสูงก็หนึ่งร้อย สามสิบสี่นะครับ ด้านหน้านะ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ท้ายก็หนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับ อายุเก้าเดือนจะถึงหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วครับ แค่เก้าเดือน อ่าเกิดจากอ่า แม่แม่เขาก็คือเป็นแม่งามตานะครับ แม่งามตา แม่แม่แม่งามตาก็คืออ่าพ่อก็คือพ่อทองดีสายเพชรอุดรนะครับ ส่วนอ่าพ่อก็คือโชคมงคล พ่อโชคมงคลก็เป็นกล้วยหนองบัวนะครับกล้วยหนองบัวลำพูนะครับ ก็มีเป็นสายเนื้อหนังนะ สายเพชรอุดรก็เนื้อหนังอยู่แล้วนะ กล้วยหนองบัวก็เนื้อหนังนะใส่เข้าไปคูณสองท่านจะเห็นท้ายนะ ท้ายนี่เต็มมาก ดูการยืนนะครับ การยืนของน้องนี่จับง่ายมากนะครับลองเดี๋ยวมาจับควายตัวละล้านนะครับนี่เจ้าของไม่อยู่อยู่แต่ คุณแม่นะ อยู่แต่คุณแม่ก็เลยขอคุณแม่จับถ่ายเองเลยนะท่านผู้ชมอ่ะ นี่เลยนะครับ บุญตาได้จับควายตัวละล้านเชื่องมากท่านผู้ชมเชื่องจริงๆนี่นะครับส่งมอบกันไปแล้วนะครับหนึ่งล้านบาท ส่งมอบกันในวันที่ ในวันพฤหัสนะวันพฤหัส ที่ผ่านมานะครับวันพฤหัสที่ผ่านมา ลองเดี๋ยวก็มีโอกาสเข้ามา ดูที่ฟาร์มนะครับมีควายอยู่หลายตัวแต่ว่าที่ส่งมอบกันก็คือตัวนี้นะครับ เจ้าโชคมีชัยพ่อก็คือโชคมงคลแม่ก็เป็นแม่งามตานะครับที่ ส่งมอบมาจากลื่นเริงฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีนะครับของเสี่ยมดนะยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะครับเสี่ยมดนะ ก็เดินสนามเยอะนะครับนี่ท่านผู้ชม วันนี้ให้มาดูนะครับให้ท่านผู้ชมมาดูเพื่อที่จะเป็นแนวทางแล้วก็มีกำลังใจนะครับเปิดหูเปิดตานะท่านผู้ชมดูแต่ควายเนื้อนะมาดูควายตัวละล้านกันบ้าง เป็นยังไง รูปร่างรูปทรงนี้โอ้สุดยอดจริงๆนะครับ โดยเฉพาะท้ายนะครับ ท้ายนี่แบบโอ้โหไม่รู้ว่าอะไรตัดเนี่ยมะนาวหรือแตงโม นะครับ การเดินนะครับนี่ควายงามนะครับผ่านสนามประกวดมาแล้วครับ รุ่นฟันน้ำนมฟันน้ำนมนะครับความสูงไม่เกินหนึ่งร้อยสี่สิบก็ได้ได้ลำดับที่สองนะครับนี่ก็จะได้เป็นแชมป์ละ โอกาสเป็นแชมป์มีนะครับ พี่ชายเขาก็เป็นแชมป์แล้วนะครับพี่ชาย นี่ท่านผู้ชม เอาให้ดูเยอะๆให้ดูเยอะๆนะ วันนี้เสี่ยสมัยไม่อยู่นะน้องเปรี้ยวเสี่ยเทพก็ไม่อยู่นะลองเดียวมาเจอคุณแม่นะขอถ่ายเลยนะ เพราะว่ามาสองรอบแล้วไม่ได้ถ่ายสักที วันนี้ก็ถ่ายนี่ครับท่านผู้ชม ให้ดูก้น ให้ดูท้ายครับเป็นยังไง แตงโมตัดนะ อย่างสุดยอดเลยอายุเก้าเดือน เห็นบุญตานะครับได้จับควายตัวละล้านเอามาให้ท่านผู้ชม ได้รับชมแล้วก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ครับอยู่ที่บ้านตะเคียนเงิน ตำบลท่าพล อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ของเสี่ยสมัยแสนชัยนะครับ ถ้าใครไม่ทราบอะไรไงก็สามารถ โทรมาสอบถามลองเดี่ยวได้นะครับลองเดี่ยวส่ง ที่ตั้งให้นะใครอยากมาชมตัวจริงนะครับ มาชมเป็นบุญตานะควายตัวละล้านได้จับได้จูงแล้วลองเดี่ยวนี่ ท่านผู้ชม ยังรอเลยครับยังรอเลยอนาคตพ่อพันธุ์อีกตัวหนึ่งของ อ่าจังหวัดเพชรบูรณ์เรานะครับท่านผู้ชม ลองเดียวอยู่จังหวัดเลยก็จริงนะครับแต่ว่า ก็เหมือนกับอยู่เพชรบูรณ์แหละนะมาลมเก่าลมสักเหมือนบ้านของตัวเองแล้วนะครับญาติพี่น้องก็อยู่นี่นายฮ้อยอะไรต่างๆก็รู้จักคุ้นเคยกันนะรักใคร่กันเหมือนพี่น้องครับผม มาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟัง เพื่อเป็นแนวทางเป็นกำลังใจนะครับ เรามีควายตัวเล็กๆนะเราก็ ผสมพ่อพันธุ์ที่ใหญ่ๆนะเราก็จะมีโอกาสได้ควายงามแบบนี้นะครับมีโอกาสนะท่านผู้ชมเป็นไปได้นะเป็นไปได้หมด จากควายตัวละหมื่นเป็นแสนจากแสนเป็นล้านแต่นี่หนึ่งล้านครับ ถ้วนๆเลยครับ ใครยังไม่เคยเห็นครับก็สามารถที่จะ เข้าไปชมที่ฟาร์มได้นะ ก็โทรประสานไปก่อนบางทีเสี่ยเพิ่นอาจจะไม่อยู่นะเสี่ยสมัยก็มีธุระออกไปข้างนอกก็อาจจะจะไม่ได้อยู่อาจจะไม่สะดวกนะครับถ้าใครจะไปก็สามารถโทรประสานติดต่อไปล่วงหน้านะครับเนี่ยอย่างวันนี้ลงเดี่ยวมาก็ยังไม่อยู่เลยนะครับ ก็มีคุณแม่อยู่นะครับก็ประสานละนะครับก็ขออนุญาตถ่ายนะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชื่นชม ครับ ได้เห็นเป็นบุญตานะ ควายตัวหนึ่งตัวละหนึ่งล้านเป็นยังไงนะ หล่อมากนะครับเนื้อหนังมาเต็มแข้งขานี่ดีนะครับอัตลักษณ์ก็ครบนะนี่แหละโอกาสอีกตัวหนึ่งนอกจาก เท่าที่รู้จักนะที่แบบดังๆก็จะมีเจ้าปาวานนะครับของเสี่ยโอ เจ้าพายมงคลของเสี่ยใต้นะครับแล้วก็ จะมีของ เฮียชัยด้วยนะ น่าจะรู้สึกว่าจะเอามาสามล้านจากคอกควายของ บ้านติ๊กควายไทยจากลุงติ๊กนะแต่ว่าลองเดี่ยวยังไม่มีโอกาสเข้าไปดูตรงนั้นนะครับตัวละสามล้านเหมือนกัน แต่ที่รู้จักแน่ๆก็มีเจ้า ปาวานนะครับแล้วก็ เจ้าพายมงคลของเสี่ยน็อตก็ยังไม่ได้เข้าไปนะยังไม่ไม่ไม่ค่อยได้เข้าไป แล้วมีอีกตัวหนึ่งก็คือในระดับแกรนด์แชมป์ก็คือมารวยจูเนียร์นะครับเจ้าช้างเพชรบูรณ์แล้วก็มีอีกหลายๆตัวท่านผู้ชม นะ มีหลายๆตัวมีเยอะอยู่ อาจจะพูดมาไม่หมดนะครับแต่วันนี้เราอยู่ที่บ้านตะเคียนเงินตำบลท่าพลอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ เป็นควายของเสี่ยสมัยแสนชัยนะครับ ส่งมอบกัน ในวันพฤหัส นะครับในวันพฤหัสที่ผ่านมาเมื่อกี้นี่เองครับ เมื่อวานนะเมื่อวานวันก่อนนี้เองนะครับ นี่เลยครับอย่างรอ เอามาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เอามาเปิดราคานะไม่ใช่นะท่านผู้ชม <laughs> เปิดไม่ได้นะครับถ้าเปิดก็นุ่นจะประมาณสี่ห้าล้านไม่รู้จะอยู่ไหมนะนะไม่ได้เปิดนะครับไม่ได้เปิดนะครับ เอามาให้ชื่นชม เพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องนะครับแล้วก็ให้ให้ได้รู้จักว่า ควายตัวละล้านก็มาอยู่ที่ เพชรบูรณ์นะครับ ก็นี่ก็เป็นหน้าตาของอ พ่อของเจ้าโชคมีชัยนะครับก็คือโชคมงคลนะครับนี่ครับ หน้าตาเขาท้ายเต็มนะครับ อย่างรอเลยนะครับ เอาโอเคครับท่านผู้ชม ก็เอามาอัปเดต ข้อมูลใหม่ๆนะครับที่ มีการซื้อขายส่งมอบกันไปสดๆร้อนๆนะครับในราคาหนึ่งล้านบาทจากลื่นเริงฟาร์มเสี่ยสมัยแสนชัยนะครับหนึ่งล้านบาทโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยนำสิ่งดีๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับไม่มีเปิดราคานะท่านผู้ชมนะวันนี้ไม่มีครับเอามาให้ชื่นชมนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้อง นะครับเพื่อที่จะได้พัฒนาควายครับจากควายเนื้อนะครับเราก็ผสมตัวใหญ่ก็จะได้ควายที่มีราคาขึ้นนะครับเป็นเป็นการพัฒนานะพัฒนาสายพันธุ์ให้มันใหญ่ขึ้นนะครับเราก็จะพลอยได้มีเงินมีทองเพิ่มขึ้นนะครับมีรายได้เพิ่มขึ้นจากควายตัวละหมื่นอาจจะเป็นแสนแสนฟุกอาจจะเป็นล้านเป็นไปได้หมดครับโอเคครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลยแล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ